เอออยากจะเป็นเจ้าคณะเขตเจ้าคณะแขวง เจ้าคณะ เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดมันไม่มีที่สิ้นสุดมันเหมือนกัน ฉะนั้นสถานที่ก็ดีผู้คนก็ดีไม่ได้บอกความมีกิเลสไม่มีกิเลสนะทุกคนมันเป็นแค่เปลือก ข้างนอกเป็นเปลือกหมดเลย ข้างนอกเป็นเปลือกหมดเลยสิ่งที่มันแท้จริงมีอย่างเดียวคือจิตใจข้างใน จิตใจข้างในสำคัญที่สุด จิตใจดีอยู่ที่ไหนก็ได้ จิตใจดีอยู่ที่ไหนก็ได้เราฝึกมาดีแล้วเราอยู่ที่ไหนก็ได้ เราฝึกใจดีแล้วเราอยู่ที่ไหนก็ได้เราไม่หวั่นไหวหรอก อืม บัณฑิตมีอันไม่หวั่นไหวในเพราะนินทาและสรรเสริญโลกธรรม คนเป็นบัณฑิตต้องไม่หวั่นไหวกับเรื่องที่เป็นโลกธรรมไม่ว่าจะนินทาหรือสรรเสริญ วางใจเป็นกลางๆ คนเป็นบัณฑิตอ่ะ คนที่เป็นบัณฑิตต้องวางใจเป็นกลางๆอืมเขาชมเรายกย่องเราก็ไม่เหลิงไม่เหลิงไม่ลืมตัวไม่เหลิงไม่ลืมตัว แล้วก็เพียรทำความดีให้มากขึ้นมากขึ้นรู้ว่ามีคนเขาชมเราชื่นชมเราศรัทธาเราหน้าที่เราก็มีหน้าที่ ประกอบคุณงามความดีเจริญกุศลให้มากขึ้นมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน ใครเขาด่าเราว่าร้ายเรานินทาเรา เราก็ไม่ต้องกระวนกระวายไม่ต้องไปกระวนกระวาย ถ้ามันเป็นเรื่องจริงดังที่เขาว่าเราก็ต้องแก้ไขเราก็กลับมาแก้ไขตัวเราพัฒนาตัวเรา ให้ดี แต่ถ้าเขาที่เขาว่าพูดเขาว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ก็ใช้วิธีการจัดการไป ปกป้องตัวเองตามสมควร หรือถ้าคิดว่าไม่มีประโยชน์ที่จะต้องไปลบลาฆ่าฟันอะไรด้วยก็ไม่ต้องไปเสียเวลา ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วก็ไม่ต้องน้อยน้อยน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ต้องเศร้าใจกับคำพูดของคนวางใจเป็นกลางๆค่ะ ไม่ฟูขึ้นไม่ฟุบลง ภาษาพระท่านใช้คำว่า ไม่ฟูขึ้นเมื่อเจอคำสรรเสริญ แล้วก็ไม่ฟุบลงเมื่อเจอคำนินทา นะสภาพของคนทั่วไปอ่ะถ้าเวลาคนชมมันก็จะฟูใจมันก็จะฟูลอยอ่ะเหมือนผมก็บอกว่าอย่าชมมากเดี๋ยวมันลอยอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่ถ้าเจอคำด่าคำว่าก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบใจแบบฟูบลงก็ไม่ต้องขนาดนั้น กลางกลาง กลางกลาง เนี่ยเป็นบัณฑิตก็อยู่กลางกลาง เป็นบัณฑิตก็อยู่กลางกลาง สนใจกับการกระทำของตัวเองก็พอแล้ว สนใจกับการกระทำของตัวเองก็พอแล้ว เราจะอยู่ได้ เราจะอยู่ได้ เราจะอยู่ได้นานหมายถึงการอยู่ได้นานเนี่ยหมายถึงเราก็จะประคองชีวิตดำเนินชีวิตอยู่แบบที่มันแบบ ไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่น มันเป็นเรื่องปกติใช่ฟูฝ่อมันเป็นเรื่องปกติต้องรักษาใจค่ะ พุทธเจ้าบอกว่าพุทธัสพุทธัสโลกธรรมเมหิจิตตังยสนกปติอโศกังวิรชังเคมังเอตัมมังคลมุตตมัง เวลาพระสวดมนต์ไงมงคลมงคลสามสิบแปดประการอ่ะ พุทธัสโลกธรรมเมหิจิตตังยสนกปติอโศกังวิรชังเคมังเอตัมมังคลมุตตมัง นะใครก็ตามที่เมื่อ ใจที่มันถูกโลกธรรม แตะต้องและถูกโลกธรรม โลกธรรมถูกต้องและยัง ไม่โศกยังไม่เศร้าไม่โศกยังมีความเกษมอยู่ได้นั่นแหละเป็นมงคล อยู่ได้แต่คนทั่วไปถ้าไม่ได้ฝึกอยู่ไม่ได้เจอความทุกข์ก็บางทีก็ไม่ทนและรับไม่ได้อยู่ไม่ได้ รับไม่ได้อยู่ไม่ได้ รับได้แต่สุขอย่างเดียว รับได้แต่สุขอย่างเดียวไม่ใช่ผัส